สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาร่วมนิมนต์พระใส่บาตรกันครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศย่านงามวงวานนะครับ ฝนไม่ตกนะแต่ครึ้มๆนะครับสวัสดีครับลุงสมพงษ์ครับ ครับก็มาร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญกันได้เหมือนเดิมนะครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญ แล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระใส่บาตรยามเช้ากันเช่นเคยนะครับ สาธุครับ ของข้าวของหวานครบนะครับ เดี๋ยวนิมนต์พระครับลุงครับ ครับอะไรครับ นิมนต์ครับ ผมตอกด้วย ครับสวัสดีครับ
ชยเส ทิธานังลาภังโสทิภะกยสุขัง พลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวา สัตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิ ภะวันตุเต
สวัสดีครับสวัสดีครับอนุโมทนาบุญลุงสมพงษ์กับคุณต๊อกด้วยครับ โอเคเลย ดีครับ พลเรือตรีเสนี <laughs> พลเรือตรีเรือหลวงสุโขทัยคนแรกครับที่ไปรับเรือหลวงสุโขทัยลำที่ อับปางครับลำที่จมไป เรือตรีเสนีท่านอายุ เก้าสิบแล้วเนาะยังปั่นจักรยานได้ชิลอยู่เลยสุดยอดมาก ใช้จักรยานนะครับเชื่อผมเชื่อผมแล้วคุณจะรักมัน <laughs> ขืนเราใช้มาเกือบสิบปีแล้วครับปั่นพยายามเลี่ยงกันใช้รถยนต์วันนี้เสื้อ Car Free Day ครับอ่าเดี๋ยวนิมนต์พระใส่บาตรกันต่อครับ นิมนต์ครับ ครับ
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
ครับ อนุโมทนาบุญครับลุงครับ นิมนต์ครับ ครับ ครับ ครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ